ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศแดดแจ่มแดดจ้ามีฝนมาแล้วค่ะบ้านของคุณแม่ค่ะ ค่ะรุ่นนี้เป็นวันนี้เป็นวันโปรพิเศษนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทไม่ขายขาย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คุณแม่โยนทุนนะคะ ค่ะโปรพิเศษค่ะ สีนี้เป็นสีม่วงนะคะ เป็นลายดอกมะเขือปากกาต๊อบผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่โปรโมชั่นค่ะ ค่ะโปรทุนนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะโปรแล้วโปรแล้วค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นลายดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ พื้นผ้าเป็นสีม่วงค่ะ สวยงามมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่ค่ะเขียวแบบเขียว เขียวขี้ม้าค่ะ เขียวขี้ม้าอมไพรนิดหนึ่งนะคะ ค่ะลายพวงดอกไพรค่ะอ่ะไม่ใช่ค่ะ จี้เพชรค่ะ ล้อมดาวดาวดาวล้อมเดือนค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ดาวล้อมเดือนนะคะ สวยทุกผืนค่ะ งามทุกผืนค่ะ สามตะกอทอมือนะคะ เชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยตามมานะคะ ค่ะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลให้กับตัวท่านนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ ดาวล้อมเดือนนะคะ สวยสะดุดตามากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะ ดาวล้อมเดือนนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะนี่สีนี้เป็นสีเขียวนะคะ เขียวเหนียวซับค่ะ เป็นเขียว เขียวขี้ม้าอมไพรนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผืนนี้เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเป็นรอบโปรโมชั่นนะคะ กระต่ายน้อยชมจันทร์ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นสีชมพูอ่อนนุ่นๆนะคะ ค่ะลายค่ะเขาเรียกว่าลาย ค่ะลาย คุณแม่ก็ลืมหน้าลืมหลังค่ะจิรามณีนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ โดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบลายไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ห หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์นะคะ สีสวยมากค่ะ ผืนนี้เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ นี่ก็เป็นสีนูดนะคะ สีพัดเทลค่ะ ค่ะ อมกะปินะคะ สวยมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ เป็นผ้าไอค่ะ สวยนะคะ นกยูงลำแพนนะคะ ค่ะ เป็นสีอันนี้ค่ะ พื้นผ้าเป็นสีกะปินะคะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีกะปิค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ผืนผ้าเป็นสีกะปินะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ก็เหมาะสมนะคะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ พื้นผ้าเป็นสีกะปินะคะ ค่ะ ท่านชอบสีไหนมากสีไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูอ่อนๆนุดๆนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ ผืนผ้าลายนี้เป็นลายลายผู้ชายเขาเรียกว่าลายโฮนเปราะค่ะ ค่ะ สวยนะคะ ค่ะ ท่านมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทเป็นโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีกะปิค่ะ ค่ะ วันนี้รอบโปรโมชั่นค่ะ คุณแม่ต้องโปรนะคะ ค่ะ ตัวไหนมันไม่ออกเราก็ต้องโปรออกโปรทุนนะคะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ค่ะ ลายมาใหม่นะคะ เป็นพุ่มค่ะ ค่ะ พุ่มไม้ค่ะ ลายพุ่มไม้ค่ะ สวยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท เป็นสีพื้นผ้าเป็นสีกะปินะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ไหมบ้านเป็นไหมจุน ไอไหมบ้า ไอไหมทางพุ่งเป็นไหมจุนค่ะ ไหมทอเป็นไหมบ้านนะคะ ค่ะ เป็นไหมพุ่งค่ะ เป็นไหมบ้านค่ะ ลายพุ่มไม้ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีกะปิค่ะ ค่ะ ท่านชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ก็เหมาะสมนะคะ ค่ะเราไปเป็นของขวัญให้กับคุณยายคุณย่าของเราก็เหมาะสมค่ะ ลายพุ่มไม้ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ท่านทักมานะคะ ค่ะทักคุณแม่มาค่ะ ค่ะนี่ก็ผืนผ้าเป็นสีอันนี้ค่ะ เป็นสีฟ้าค่ะ สีฟ้าใสนะคะ ค่ะลายนี้ค่ะ เหมือนกันกับลาย เหมือนกันกับลายนกมังกรคาบแก้วค่ะ ค่ะสวยนะคะ ลายมาใหม่นะคะ เป็นลายมาใหม่ค่ะ ค่ะช่างเขาก็ต้อง ค่ะพัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะ เรื่องลายค่ะ คุณแม่ก็ ดูตามภาพเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ไปเลือกไปถามนะคะ เรื่องลายนั้นลายนี้นะคะ ค่ะไม่ได้ถามค่ะ เพราะว่าแผนกทอต่างหาก แผนกการตลาดต่างหากค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็แผนกการตลาดค่ะ ค่ะเราก็บางทีก็ ถามคนซื้อเขาก็ลืมเหมือนกันค่ะ คนซื้อ คุณคุณแม่ว่าสวยค่ะ เหมือน เหมือนมังกรคาบแก้วค่ะ ค่ะสวยค่ะ เหมือนมังกรคาบแก้วนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ คุณแม่บอกว่าสวย ค่ะดูตามภาพนะคะ ค่ะเป็นลายมาใหม่นะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ วันนี้โปรโมชั่นนะคะ ค่ะเป็นลายออกมาใหม่นะคะ สวยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสีเขียวพื้นผ้าไอเป็นเขียวค่ะ เขียวชานมนะคะ ค่ะสีเขียวชาค่ะ เขียวชานมค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ลายก็เป็นลายขอทะเลวนค่ะ แต่พื้นผ้าเป็นสีเขียวชานมค่ะ ค่ะ ท่านมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ เขียวชานมนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ มักลายไหนชอบลายไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ ผืนผ้าค่ะนิ่มมากนะคะ ผ้ามันนิ่มแล้วค่ะ ไม่ต้องไป อาบน้ำยานะคะ อาบน้ำยาเย็บริมคุณแม่ไม่ได้ทำให้ค่ะ คุณแม่ขายผ้าดิบนะคะ แต่ผ้ามันนิ่มแล้วค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากให้นิ่มกว่านี้คือแช่น้ำยาผ้านุ่มค่ะ ปรับน้ำยาผ้านุ่มไว้ประมาณ ห้านาที สิบนาที ผ้าจะนุ่มมากค่ะ แล้วก็มารีดค่ะ ตากในร่มก็มารีดแล้วมันจะเงางามมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เคล็ดลับของ อาบน้ำยาค่ะ คุณแม่จะบอกเคล็ดลับนะคะ ค่ะ ไม่ต้องไปรออัพ อัพค่ะ ไม่ต้องไปรออัพราคา ถ้าอาบน้ำยาแล้วค่ะจะอัพราคา ราคาประมาณ พันแปดพันเก้า นะคะ ถ้าอาบน้ำยาค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ